ช่วยเปิดทางให้เหล่าดวงวิญญาณผู้ที่เสียชีวิตทั้งหมดสามนะครับ ออกมาปรากฏร่างปรากฏกายให้คนดูทางบ้านได้เห็น หรือทำเสียงอะไรก็ได้ ให้เราได้ยินได้สัมผัสด้วยสาธุอ่ะนะครับไปสวัสดีครับสวัสดีครับนะเฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนเชี่ยห้องนี้มียันด้วยห้องอะไรวะเนี่ยมียันอยู่หน้าห้องเว้ยพี่มาคนเดียวใช่ครับมาคนเดียวครับมีใครอยู่ไหมครับถ้าเฮ้ยได้ยินได้ยินเหมือนเสียงเดินเว้ยโอ้ยจิ้งจกทักแล้วเปิดให้แล้วพี่ขอบคุณครับผมครับนะดูข้าวของเนี่ยสวัสดีครับมีผีอยู่ที่นี่ไหมเอ่ยถ้ามีออกมาหาหน่อยนะผมมาเยี่ยมผมจะมาอยู่เป็นเพื่อนพวกคุณดูคือดิหนูขนลุกนะครับสุปินานังสุปินานังสุปินานังกลัวครับกลัวครับกลัวครับแต่ว่าใจเราอยากทำเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าโลกปัจจุบันผีมีจริงหรือเปล่านะครับเจตนาอย่างอื่นเราไม่มี เฮ้ย เชี่ยทำไม เฮ้ยทุกคนดูดิ ผมว่าห้องน้ำแม่งยังใหม่อยู่เลยอะใช่ไหม เชี่ยกระบงกระเบื้องแม่งโคตรใหม่อะ ดูดิ ดูดิ ไปคนเดียวตั้งสติได้ได้ครับผมได้ครับนะ โอ้ย เจ้าช่วย ของเหี้ยเยอะแยะไปหมดแล้วเนี่ย ไปกี่คนครับอยู่คนเดียวครับอยู่คนเดียวนะครับตอนนี้ อยู่คนเดียวนะ ไม่มี ให้ความเชื่อ ก็ความคิดใครความคิดมันแล้วกันนะครับ สิ่งที่ผมทำนะครับผมต้องการแค่เผยแพร่ นะครับไม่มีความบันเทิงใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ละสถานที่เจอคือเจอไม่เจอคือไม่เจอนะ มีใคร ใครมานอนปะวะ ไม่กลัว กลัวนะ เอาตรงๆผมกลัวนะ กลัวนะครับแต่ว่า ผมก็ไม่ให้ความกลัวมาครอบงำอย่างเดียวอะนะครับเราต้องมีความกล้าด้วย อืม ไอ้เชี่ยเสียงเหมือนอยู่บนหลังคาเลยว่ะ สุปีนานัง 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 จิเจรุนิ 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 สัมภเวสีจุตินัง สัมภเวสีจุตินัง สัมภเวสีจุตินังเฮ้ย เนี่ยเนี่ยทุกคน ทุกคนลองฟังเสียงดูดิ เสียงแม่งมันมีใครอยู่อะ เสียงเหมือนมีคนอยู่อะ จริงๆนะเว้ย เนี่ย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  เนี่ย คือมันมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเหมือนใครเดินเหมือนใครทำอะไรสักอย่าง พยายามเช็คอยู่นะ พยายามเช็คคนนะ เราไม่ประมาทนะครับ เนี่ยได้ยินป่ะ ได้ยินป่ะเสียงไม่อยู่แถวๆเนี้ย ผมไม่รู้มันคืออะไรนะเว้ย เชี่ยบ้านหลัง ฟ้าต้องตั้งสติพี่ต้องตั้งสติแน่นอนแน่นอน ผมตั้งสติอยู่แล้วนะครับ วิญญาณ ผู้ที่เสียชีวิตอยู่ที่นี่ หากพวกท่านอยากสื่อสาร หากพวกท่านอยากทำให้คนทางบ้านได้รับรู้ ว่าพวกท่านยังวนเวียนอยู่ เชี่ยนึกว่างู เชี่ยนึกว่างูดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยว เจอขวดน้ำแล้วหนึ่ง เจอขวดน้ำแล้วหนึ่ง เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ ได้ยินป่ะ หืม เสียงอะไรเออ เสียงอะไรก็ไม่รู้ เสียวอย่างเดียวอ่ะเสียวอย่างเดียวตอนเนี้ยคือเสียวคน นะครับแล้วแล้วอยู่คนเดียวด้วยไม่มีทีมงานด้วย โอ้ย บ้าอะไรวะเนี่ย ตรงนี้มีครับผม มีคดีทั้งหมดสามศพด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เชี่ย เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวนะทุกคน เมื่อกี้มีใครได้ยินเสียงอะไรไหม มีใครได้ยินเสียงอะไรไหม กูว่าแม่งมีคนแน่เลย สวัสดีครับ ถ้ามีคนบอกคนนะพี่ ผมจะได้ไม่ขึ้นไปกวน เฮ้ยมันมีเสียงจริงๆนะเว้ย พี่ครับ ถ้าพี่เป็นคน พี่บอกว่าพี่อยู่ข้างบนนะครับ ผมจะไม่ขึ้นไป คือคือผม ผมอยากขึ้นด้วยแต่ทีเนี้ยเมื่อกี้จังหวะที่ผม เดินสำรวจภายในบริเวณห้องน้ำอ่ะมันมีเสียงคล้ายๆลักษณะไม้หล่นลงมา เนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยเนี่ยได้ยินไหมได้ยินป่ะ มันเป็นเสียงลักษณะไม้เว้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอส่องก่อนไอ้เหี้ย มีคนอยู่ข้างบนไหมครับ พี่ถ้าเป็นคนอ่ะ พี่บอกผมได้นะคุยกันดีๆว่าข้างบนมีคนอยู่ผมจะได้ไม่ขึ้นไปนะ เนี่ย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  หึ อะไรวะ อะไรวะ แม่งมีเสียงตลอดเลย เนี่ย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 จริงๆนะครับนี่ผมยังไม่ได้ขึ้นไปนะผมยืนอยู่หน้าบันไดนะมันมีเสียงแล้ว อ่านะครับ เขาเป็นอะไรตายนะครับคือมีสามคดีครับผมคดีที่หนึ่งนะครับมีคน ขายานะครับ วิ่งหนีเข้ามานะครับแล้วถูกตำรวจวิสามัญอยู่ภายในบริเวณตรงนี้ นะตรงหน้าบันไดนะครับ ส่วนที่สองนะมีวัยรุ่นนะครับทะเลาะวิวาทแล้วเสียชีวิตอยู่ภายในห้องน้ำเฮ้ย อุ้ยเฮียล้ม ล้มเว้ยล้ม เชี่ยไม่ใช่เสียงไม้แล้ว เสียงอะแฮม คือ คือ ผมเข้าใจนะ ว่าต้อง save ความปลอดภัยถือไม้ไปด้วยแต่คุณคิดดูนะครับ มือหนึ่ง ถือกล้อง มือหนึ่งผมถือไฟฉายอย่างเงี้ย นะครับผมไม่มีมือที่จะต้อง save แล้ว อะไรวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดู โหลที่ไหน อยู่ปทุมครับ เฮ้ยทุกคนช่วยดูไอ้นี่ให้ทีดิใช่ป่าวะ นี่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  เฮ้ยเหมือนหน้าคนอยู่ตรงกระจก ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ เชี่ย เชี่ย เฮ้ย ไม่มี ไม่มีเว้ย ไอ้นี่บวกแล้วนะผมบวกแล้วนะ ชิบหายแล้ว เออจริงๆจริงๆเพื่อความสบายใจผมเลยวิ่งมาดูไง ผมเลยวิ่งมาดูว่ามันมันไม่ไม่ได้เมคนะเว้ย เชี่ยเอ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว ผมจะขึ้นไปดูชั้นสองนะทุกคน ผมจะขึ้นไปดูชั้นสองนะ ทุกคนคอย save ผมด้วยนะครับ อะไรวะ จริงจริงแม่งโคตรชัดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องเอากล้องส่องไปก่อน มีคนอยู่ไหมครับ ถ้ามีคนส่งเสียงมาเด้อ ผมจะได้ไม่ขึ้นไปเด้อ เอาวะ เอานะ เอานะ ทุกคนต้องอยู่ ทุกคนต้องอยู่เป็นเพื่อนอยู่คอย save ผมนะ ลักษณะบ้านแม่งรกมาก บ้านรกมากนะครับ พี่มีพระไหมไม่มีครับ พระเพอไม่มีไม่พก พกทำไม ระวังจะมีคนโอเคโอเค โอเคนะ สัมภเวสีจุตินัง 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 เฮ้ย ที่ตกใจ ไม่ใช่ว่าจะเห็นอะไรนะครับแต่ความรู้สึกผมเนี่ย ความรู้สึกผมและ ตาเปล่า มันรู้สึกว่าเหมือนมีใครแอบมองอยู่ เชี่ยห้องน้ำเหรอเนี่ย สีคนเอม มีคนแอบมองหรือเปล่า ไม่มี ไม่มี นี่นะ ตรงนั้นคือรถ ไกลๆนู่นคือรถที่ผมจอดอยู่นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันมีเสียง มันมีเสียงอะไรก็ไม่รู้ ได้ยินมา อันนี้ผมหยุดเดินนะเว้ยยังไม่ทันเดินเลย แม่งมีเสียงตลอดเลยว่ะ ผมไม่ขอสรุปแล้วกันนะว่าเสียงที่ได้ยินมันคืออะไรอะนะครับ ผมต้องการแบบเห็นแบบจะๆเป็นตัวๆอย่างเงี้ย เป็นแบบกลุ่มก้อนควันเลย กูถึงจะเชื่อ กูถึงจะเชื่อว่าพวกมึงมีจริง นะ ถ้ามึงมาเสียงอะไรแบบนี้กูไม่เชื่อ มีผู้หญิงด้วยหรือเปล่า มีครับผม มีผู้หญิงผูกคอตาย อยู่บริเวณชั้นสองตรงที่ผมขึ้นไปเมื่อกี้นะ ตรงห้องที่มีตู้อะ ตู้กระจกนั่นแหละ เสียงของคนหรือมีเสียงของผี ผมก็ไม่ ผมก็ไม่รู้นะว่าว่าเสียงอะไร เสียงที่ได้ยินอ่ะ มันมาจากคนหรือผี ผมไม่ ผมไม่รู้นะครับ